สวัสดีกับคุณผู้ชมท่านด้วยนะครับผู้อยู่ผม T.Monster Tvคุงนะครับวันนี้ผมจะมาสอนทำดีเคดไวโอเลนและสอนหาการ์ดดีเคดนะครับผมนะก็มีน้องๆขอมานะครับสำหรับ ดีเคดร่างชั่วร้ายเนาะแล้วก็หาการ์ดดีเคดนะนะก็การ์ดพวกนี้นะครับ ก็จะสอนหาด้วยนะครับผมนะ โอเคเรามาเริ่มจากดีเคดร่างชั่วร้ายกันก่อนนะหรือว่าดีเคดไวโอเลนนะครับให้เรา warp ไปที่ ไรเดอร์แล้วก็มิลเลอร์ไรเดอร์นะครับนะ เมื่อเรา warp มาแล้วนะครับให้เรามาตรงนี้นะครับมารับ quest ตรงนี้ครับ คุ้นๆไหมครับว่า quest อะไรนะฮะเป็น quest ที่ทำมอเตอร์ไซค์ดีเคนั่นเองนะครับอ่านี้นะแล้วก็ในคลิปสอนดีเอ็นนั่นเองนะครับ <laughs> quest นี้เลยนะครับถ้าเกิดใครทำมาแล้วก็ อ่าไปต่อเลยนะครับ quest นี้โอเคใครที่ยังไม่ได้ทำก็ฟังต่อนะก็คือ quest นี้จะให้เราจัดการ ดี เอ็น level เจ็ดสิบนะครับให้เรามาเสกตรงนี้นะครับผมนะ ของที่ต้องใช้นั่นก็คืออ่าเฮาการ์ดธรรมดานะครับเดี๋ยวหาแป๊บอ่านี้นะครับผมในการเสก ดี เอ็น level เจ็ดสิบนะครับผมนะก็ รับ quest แล้วก็มาตี ดี เอ็น level เจ็ดสิบเสร็จแล้วเราเราก็กลับไปส่ง quest นะเราก็จะเสร็จ quest เลยนะครับต่อมาเรามาดูของที่เราต้องใช้บ้างนะครับนั่นก็คืออ่ารูปแตกนะครับอ่าอันนี้นะครับเราต้องใช้สิบใบนะครับผมก็ได้จาก quest สี่ใบนะครับแล้วก็เอาไป craft เองก็ได้นะหรือว่าจะตี ดี เอ level เจ็ดสิบก็ได้นะครับตรงนี้เนาะแล้วก็ ดี เอ level เก้าสิบที่อยู่ข้างหลังตรงนี้นะครับผม ทับได้เหมือนกันนะ ห้าตรงนี้นะครับ ดี เอ level เก้าสิบนะแต่ว่า ดี เอ level เก้าสิบนี้เราต้องใช้ House Card Grove นะครับผมในการเสกนะ ต้องไป craft เนาะก็ตัวตัว craft อยู่ตรงนี้นะครับผม ใช้ House Card ธรรมดาเนาะที่ผมชี้ให้ดูอันนี้นะ อ่าอันไหนวะอันนี้ครับ อันนี้นะแล้วก็มา craft ตรงนี้ครับอีกวิธีก็ไปในยิมครับผมนะ warp มันที่ยิมปึ๊บ ซื้อครับ <laughs> ถ้ารวยพอก็ซื้อเอานะครับผมสำหรับการใช้ gem ใช้จ่ายนะ นี่เฮาการ์ด นี่นะครับอ่าเฮาการ์ดโกฟในการเสก ดี เอ็น level เก้าสิบนะครับนะใช้อันนี้แต่ถ้าเกิด ตัวธรรมเอ่อตัวเจ็ดสิบก็จะใช้ธรรมดาเนาะก็ถ้าเกิดรวยก็ซื้อแต่ถ้าเกิดไม่รวยก็ craft ครับหาในดันโอดินนะครับสำหรับเฮาการ์ดธรรมดาเนาะแล้วก็ไป craft ที่ผมบอกนะอย่างต่อมานะสำหรับการทำ ดีเคด ไวโอเลน นะครับนั่นก็คือค่าชื่อเสียงนะครับนะให้ดูตรงนี้กดมาที่ เมนูที่สามนะครับแล้วก็มาดูข้างล่างตรงนี้นะครับกดเมนูนี้นะเมนูรูปคนนี้นะครับก็จะมีค่าชื่อเสียงขึ้นมานะอันนี้นะครับผมก็คือใช้ค่าชื่อเสียงยี่สิบห้าเนาะ ค่าชื่อเสียงหาจากไหนก็หาจาก บอสปกตินะครับก็อยู่ตรงนี้เดี๋ยวผมพาไปดู ตีให้ดูด้วยเคยสอนทำ survive คนที่ดูคลิปทำ survive ก็จะจะรู้นะ ก็ตรงนี้นะครับผมนี่นะก็ตีพวกบอสเนาะมันจะ drop จากพวกบอสนะครับนะเดี๋ยวผมตีให้ดู อ่านี่นะครับสีแดงนี่ครับเราได้ค่าชื่อเสียงมาหนึ่งแต้มเนาะก็ได้จากพวกบอสพวกนี้นะตัวละหนึ่งแต้มนะครับซึ่งจะ drop เอ่อเป็นรายวันนะก็คือเราตีเสร็จแล้ววันนี้มันก็จะไม่ drop แล้วนะครับอ่าเดี๋ยวผมตีดูอีกทีนะครับผม อ่าได้แต่เงินนะไม่ได้ค่าชื่อเสียงแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวผมไปตีปูให้ดูมันจะ drop ไหม อ่านี่ครับมัน drop นะก็ฟาร์มได้จากบอสบอสทุกตัวในเกมนะในดันก็ก็น่าจะนับนะครับถ้าเกิดผมจำไม่ผิดเนาะนะ ก็ใช้ประมาณอ่าใช้ ยี่สิบห้า ค่าชื่อเสียงนะในการทำดีเคดไวโอเลนนะครับผมหรือดีเคดร่างชั่วร้ายนั่นเองแล้วก็ ที่ทำถ้าเกิดเรามีของครบแล้วใช่ไหมทำ quest เสร็จแล้วมีอ่ามีรูปแตกสิบใบนะใช้รูปแตกสิบใบนะครับอันนี้นะแล้วก็ให้เรา warp ไปที่ยิมนะครับผม ปึ๊บ ดีเคดมันอยู่ข้างบนนะให้เราขึ้นบันไดไปนะครับผม ตัวทำอยู่ข้างบนนะฮะ ปึ๊บอ่านี่นะครับตัวทำดีเคดร่างไวโอเลนนะครับผม ก็ แค่กดคุยเราก็จะได้มาเลยนะถ้าเกิดของครบเราก็จะได้มาเลยนะครับผม ต่อมาก็จะเป็นวิธีการใช้นะให้เรากด อ่าตัวทีถ้าเกิดในมือถือมันจะเป็นรูป อ่ารูปการ์ดใช่ไหมผมก็จะไม่ได้ว่ารูปอะไรนะ ถ้าเป็นในคอมกดทีนะแล้วก็ให้เราคลิกที่ดีเคดนะอ่าแล้วก็คลิกที่ดีเคดไวโอเลนนะ เราก็สามารถใช้ได้นะก่อนจะใช้ให้เราไปตีม่อนก่อนนะมันจะมีเกรดม่วงเห็นไหมฮะ ให้เราไปตีม่อนให้เกรด เกรดสีม่วงนี้เต็มนะเราถึงจะใช้ร่างชั่วร้ายได้เดี๋ยวผม จะใช้ให้ดูถ้าเป็นในมือถือถ้าเกิดเกรดเต็มแล้วเราก็ก็กดที่รูปนี้มันก็จะใช้ได้เลยแต่ถ้าในคอมให้เรากด X นะฮะ เราก็แปลงร่างเป็นดีเคดร่างชั่วร้ายอ่านี่นะ skill ทุกอย่างก็จะเปลี่ยนนะเดี๋ยวผมใช้ skill ให้ดู อ่าอ่าทุบพื้นนะ skill ทุบพื้น skill R นะครับเป็น skill อะไรไม่รู้เหมือนกัน อันนี้ skill E ทุบพื้นนะใช้ mana เยอะเหมือนกันนะ อ่าใช้ไม่ได้แล้ว mana ไม่พอ <laughs> นะแต่ว่าร่างนี้ก็เหมือนเซอร์ไวนะครับก็คือเวลาเราตีม่อนเราก็จะได้ mana คืนด้วยนะ อ่า ไม่ไม่ไม่ นะครับก็จะประมาณนี้นะสำหรับดีเคดร่างชั่วร้ายนะ แต่ถ้าเกิดเราใช้ ulti มันจะหายเลยนะ อ่า ไม่มีแล้วนะใช้ไม่ได้นะ skill เราก็จะ เป็นดีเคดร่างธรรมดานะครับเห็นไหม เวลาเราตีก็จะมีหลอดม่วงขึ้นเนาะเราก็ต้องตีม่อนไปเรื่อยจนกว่าจะแปลงร่างได้นะ ก็ถามว่าทำไว้ทำไมก็ผมแนะนำว่าทำไว้เพราะว่าอนาคต อาจจะมีดีเคดร่าง complete มานะครับผมว่าต้องทำร่างนี้ก่อนนะถึงจะทำร่าง complete ได้นะครับผมต่อมานะครับสำหรับร่างอาดีเคดร่างอื่นๆเนาะก็นี่นะสำหรับการ์ดดีเคดนะครับเดี๋ยวมาสอนทำก็การ์ดดีเคดหายังไงสำหรับคูกะให้ผมจะบอกอย่างนี้แล้วกันให้ไปดูคลิปของผมเพราะว่าผมทำไว้หมดแล้วนะครับ มีแค่ วี หนึ่ง นะที่ทุกคนไม่มีนะเพราะว่าไม่สามารถหาได้แล้วนะครับเป็นแบบ Limited Rider เนาะเพราะว่าผู้เล่นเวอร์ชันแรกๆจะได้มานะครับคือผู้เล่นใหม่จะไม่สามารถหาได้แล้วนะสำหรับ วี หนึ่ง นะครับนะตัวนี้นะแต่ว่าทุกตัวในนี้สามารถหาได้นะครับนั่นคือการทำ Quest Rider ตรงนี้เนาะให้ทุกคนไปดูวิธีทำ Rider แต่ละแต่ละตัวนะครับนั่นก็คือสมมุติเราอยากได้ริวคิเราก็ไปดูคลิปที่ผมสอนทำไอ้พวกโลกริวคิเนาะก็ไปดูได้นะครับถ้าเกิดเราเสร็จ quest พวกเอ่อทำไรเดอร์เสร็จแล้วมันก็จะเข้ามาเลยนะก็ในดีเคดก็จะมีแปลงร่างได้ประมาณอ่าถ้าเกิดไม่นับตัวนี้นะหมายเลขหนึ่งก็จะแปลงร่างได้ห้าตัวเนาะ ก็จะมีคูกะนะครับแล้วก็อาบิสนะครับไฟ ไซก้าแล้วก็ริวคีเนาะที่แปลงร่างได้นะครับก็คือเราต้องทำ quest ไรเดอร์เนาะ ตรงนี้นะที่เป็นรูปการ์ดที่ผมสอนทำไปแล้วอย่างเช่นคลิปที่ผมสอนทำคูกะก็จะได้คูกะมาเลยนะ หรือว่าอยากใครอยากได้ไฟก็ไปดูคลิปที่ผมสอนทำพวกไฟนะครับก็จะได้ ไฟมาใช้เลยนะครับผมวิธีใช้ก็คือให้เรากดที่การ์ดก่อนเนาะ สมมุติผมอยากได้เออผมอยากใช้คูกะผมกดที่คูกะแล้วก็กดอันแรก อันนี้จะเป็นแค่การแปลงร่างนะเราจะไม่สามารถใช้ skill คูกะได้ อ่าเห็นไหมยังเป็น skill ของดีเคดอยู่เลยให้เรากดมาอีกทีนึงกดที่ตัว C เนาะเรากดอันที่สองนะครับกดที่คูกะก่อนนะแล้วก็กด นี่ skill เราก็เป็นคูกะแล้วนะครับผมแล้วให้เรา เราก็สามารถใช้ skill คูกะได้เดี๋ยวใช้ให้ดู อ่าเดี๋ยวผมใช้ skill ให้ดู นี่เห็นไหมมันก็กลายเป็น skill คูกะเนาะ หรือว่าแบบอยากแหวกแนวหน่อย ริวคิ <laughs> นะครับเราสามารถประสาน combo ได้นะคือคูกะสามารถใช้ skill ริวคิได้นะเดี๋ยวผมใช้ให้ดู <laughs> เห็นไหมครับ คูกะสามารถใช้ skill ริวคิได้นะอ่า mana ไม่พอแป๊บหนึ่ง นะครับก็นะ เราสามารถประสาน combo สมมติผมอยากใช้คูกะแต่ว่าอยากใช้ skill ริวคิก็นะครับ อันนี้ต้องใช้เก็บ mana เยอะหน่อย นะครับแล้วก็ <laughs> คูกะใช้ strike เป็น เห็นไหม เราสามารถแปลงร่างได้นะก็คือสามารถเลือกได้ว่าเราอยากใช้การ์ดอะไรสมมติผมอยากใช้อาบิสแปลงร่างเป็นอาบิสก่อน ผมอยากใช้ skill ไฟ อ่ากด <laughs> นะแล้วแล้วเราก็มาดูนะว่าเราจะใช้ skill ไฟได้หรือไม่นะครับมาตีมอนก่อน <laughs> นะ นี่นะคือความบันเทิงของเกมนี้คือ เราอยากแปลงร่างเป็นตัวไหนก็ใช้ skill ตัวอื่นได้ด้วยนะสำหรับ ดี เค นะ สำหรับเกมเกมอื่นทำไม่ได้นะเกมนี้ทำได้ <laughs> นะครับก็จะประมาณนี้นะในการทำดีเคดร่างไวโอเลนแล้วก็สอนหาการ์ดดีเคดนะครับผมเดี๋ยวคือร่างก่อน นะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ครับเจอกันคลิปหน้าฮะอยากให้ผมสอนอะไรก็ลองคอมเมนต์นะตอนนี้ติดคิวการทำใครขออะไรมามันจะมีคิวคำขออยู่นะครับผมจะทำตามคิวที่ขอมาอันแรกๆก่อนเนาะนะครับก็รอกันหน่อยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ครับเจอกันคลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กด sub เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ see you bye จ้าเจอกันครับผม